สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็มีเรื่องมาแจ้งนะคะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ มีแต่คนจ่มว่าบ่ทันได้เงินเนาะพี่น้อง ข้อยก็บ่ทันได้คือกัน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวสิมีแนวมาเว้าสู่ฟังนะคะ บ่ได้เงินจักเทื่อ จ่มเข้าไป จ่มอยู่หั่นล่ะ หมายถึงเจ้าของนี่นะคะ จ่ม จ่มอยู่นั่นล่ะ เจ้าของนี่ก็ได้ ที่มื้อนี้วันเสาร์นะคะ มื้ออื่นเลือกตั้งเนาะ พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไปเลือกตั้งเด้อจ้า เกษตรกร ทั้งข้าวทั้งมันนะคะ ทั้งข้าวทั้งมัน ตอนนี้ก็ทยอยได้เงินแล้วเนาะ ยางพาราก็ได้แล้วเป็นบางส่วนนะคะ แต่ว่าเป็นหยังเฮาคือบ่ได้นำเขาเจ้า อันนี้ก็คือ อยากจ่มสู่ฟังคือกัน บ่แม่นว่ามีแต่พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ จ่มว่าอันเงินบ่เข้าจั่งซี้นะ สายรุ้งเองก็จ่มคือกัน อันนี้ในรถเลยนะคะ มาเว้าจักคราวหนึ่งเนาะ บ่เห็นคอมเมนต์เลย เดี๋ยวเด้อจ้า บ่เห็นคอมเมนต์เลย พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ อันข้อยเว้าภาษาอีสานบ้านข้อยนี่ มันเจ้าสิฟังฮู้เรื่องบ่นี่ อือฮึ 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 เอาพี่น้อง ข้อยคือบ่เห็นอันนั้น ข้อยคือบ่เห็นคอมเมนต์ เอาเป็นว่าเว้าไปโดยที่บ่เห็นคอมเมนต์นี่นี่ อ๋อ เบิ่งกันดู หรือว่าบ่ทันมีผู้ใดคอมเมนต์ บ่มีผู้ใดก็สิเว้าให้ฟังนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเนาะ ที่ยังบ่ได้เงินนะคะ คือ บ่เห็นคอมเมนต์น่ะพี่น้องข้อยบ่เห็นคอมเมนต์หมู่เจ้าเลย ข้อยกับไผบัดนี้ เงินยางพาราเนาะบ่เข้าเลยเข้าตั้งแต่วันที่9จนฮอดวันที่11ที่มีข่าวกันออกมานั่นเนาะว่ามีเงินยางเข้ากันนั่นน่ะค่ะคุณกัลยาสวัสดีค่ะ บ่เห็นเข้าเลยเงินยางมีแต่รอดำเนินการพะนะแม่นหนูสิเว้าสู่ฟังนะคะ โอ๊ยก็สิเว้าเป็นภาษาอีสานนี่แล้วก็มาแป๊บนึงเนาะมาจักคราวเนาะแล้วก็เว้าสู่กันฟังก็คือ คนที่เคยได้เฟสแรกนะคะระยะที่1น่ะเนาะ ก็คือบ่ต้องเฮ็ดหยังนะคะถ้าเกิดว่าบ่มีการดำเนินการอิหยังเกิดขึ้นนี่ก็ รอตามลำดับคือเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ธกส.ก็ได้แจ้งมานะคะว่าให้รอก่อนเว้าอิหยังบ่ได้เลยนอกจากคำว่ารอ สายรุ้งเองก็รอคือกันนะคะที่ออกมาเว้านี่ก็คือหงุดหงิด <laughs> ขอเป็นตัวแทนในการเว้ากันแล้วกันเนาะหลังจากได้เฮ็ดหลายคลิปเว้าหลายคลิปออกมาแล้วนะคะมื้อนี้ก็ มาแป๊บเดียวเด้อค่ะมาแป๊บเดียวอีหลีก็คือ เพิ่นบอกว่ากลุ่มที่เคยได้เฟสแรกแล้วนะคะก็คือระยะที่1ปี 62/63 เนี่ยเนาะก็คือบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวเงินน่ะจะเข้าบัญชีเองแต่ว่าปีนี้นะคะเข้า6งวด6เดือนนะคะเข้าเดือนละเทื่อจังซี่เนาะจนครบ6เดือนคือเทื่อก่อนนั่นปีก่อนนั่นเข้าอยู่2เดือนต่อเทื่อมันก็สิรู้สึกว่าเราได้เงินหลายเนาะได้เงินหลายกว่าปีนี้แต่ว่าปีนี้เนี่ย ค่าไอ้ช่วงนี้นะคะช่วงก่อนหน้านี้นี่ก็คือยางพาราราคาสูงบวกกับราคากลางอ้างอิงก็คือมันเฮ็ดให้สูงขึ้นไปนำจังซี่นะคะรอบแรกก็ได้เงินน้อยบัดนี้จักสิแบ่งกันจั่งใดกับคนเจ้าของสวนกับคนกรีดยางเนาะ ก็คือมันได้น้อยก็บ่จักความสิแบ่งกันแม่นบ่คะก็บ่ได้ว่าติว่าเงินน้อยเงินหลายแต่ความหมายคือมันบ่พอใช้เนาะพี่น้องแม่นบ่คะมันบ่พอเงินเราใช้จั่งซี้นี่แหละ บัดนี้อยากรู้ว่ารายเก่าที่เคยได้เพิ่นได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอิหยังบ่ ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอิหยังน่ะเราจะต้องดำเนินการใหม่เบิดเลยเด้อค่ะก็คือต้องรอการตรวจสอบแปลงแล้วก็ยืนยันนะคะแล้วก็มีการประชาคม ผ่านทางผู้ใหญ่บ้านเนาะทางผู้นำชุมชนนะคะก็คือเริ่มกระบวนการใหม่เบิดมันก็เฮ็ดให้เราได้เงินล่าช้าลงไปอีกเนาะ แล้วบัดนี้ก็คนที่ขึ้นทะเบียนนะคะ แจ้งตั้งแต่วันที่12สิงหาคม62ถึง15พฤษภาคม63นี่นะคะอันนี้ก็คือ ก็ยัง ให้รอก่อนคือเก่าเพราะว่ามันต้องตรวจสอบมันต้องตรวจสอบเพราะว่าลงทะเบียนหลังวันที่12สิงหาคม62มันจะเป็นรายใหม่เนาะรายใหม่ที่ขึ้นทะเบียนก็รอตรวจสอบรอตรวจแปลงรอประชาคมรอรายชื่อออกไปหาอยู่ที่ หมู่บ้านให้ผู้นำชุมชนประกาศ แล้วเราก็จะไปยืนยันตัวตนอิหยังจั่งซี้เด้อค่ะ ซ้ำสิได้เงินเพิ่นบ่แม่นง่ายๆเลยพี่น้อง บัดนี้ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ได้เงินที่ได้บัตรสีเขียวแล้วก็บัตรสีชมพูจริงๆบ่ได้ถือเนาะมันเอิ้นติดปากกันไปแล้วเนาะบัตรสีเขียวก็คือบางท่านบ่เข้าใจก็คือผู้ที่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ บัตรสีชมพูนี่ก็คือคนที่บ่มีเอกสารสิทธิ์เนาะ ก็คือถ้าเกิดว่ามีทั้งสองอย่างแบบนี้ร่วมกันแล้วนะคะ ประกันรายได้ก็บ่เกิน25ไร่คือกันเนาะสำหรับประกันรายได้ตัวนี้ บัดนี้มีหลายท่านบอกว่าลงทะเบียนแล้วเด้ลงแล้ว แต่ว่าลงหลังวันที่15พฤษภาคม63นะคะก็บ่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะเนาะบ่ได้เข้าร่วมโครงการแต่ได้เลย ถ้าเกิดว่าหลังวันที่15ก่อนวันที่12สิงหาน่ะมันอยู่ระยะแรกถ้าเกิดว่าลงระหว่าง12สิงหาคม63ฮอด15พฤษภาคม63 63นี่ก็คือรอก่อนนะคะ เนาะ บัดนี้เป็นหยังเงินคือบ่เข้าทั้งที่บ่ได้เฮ็ดอีหยังพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางว่าทั้งที่บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยบ่ได้เปลี่ยนแปลงบ่ได้หยังกะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการโอนนะคะ ซึ่งกยท.เพิ่นจะส่งรายชื่อถ้าเพิ่นตรวจสอบกระบวนการอิหยังเสร็จสิ้นแล้วก็สิส่งรายชื่อนี้นะคะ มาให้ทางธนาคารธกสเนาะธกสก็สิได้โอนเงินให้ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร3มื้อทำการนะคะ สวัสดีค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยเห็นคอมเมนต์หรือว่าเพิ่นบ่คอมเมนต์เพิ่นก็ฟังเฮาซื่อๆเนาะก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่า ก็ขอให้รอคือเก่าหั้นแหละค่ะ เพราะว่ามันเฮาเว้าหยังบ่ได้เฮามีหน้าที่แค่รอแล้วก็แปลงเฮาสวนเฮาครบบ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะพ่อแม่พี่น้องถ้าเกิดว่าได้เงินปุ๊บจั่งซี้ก็สิฟ้าวมาบอกมาเว้าสู่ฟังอยู่ว่า เฮาได้เงินแล้วเด้อนั่นนะแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้แต่ว่าเห็นของสาขาศรีสะเกษนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันสาขาศรีสะเกษก็คือ ของจังหวัดศรีสะเกษสาขาภูสิงห์นะคะ ที่เพิ่นมีการโอนกันแล้วประมาณ1,000กว่ารายนี่แหละค่ะก็อยากรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ศรีสะเกษนะคะ ผู้ใดเงินเข้าแน่เนาะอันนี้ก็มาเว้าให้กันฟังซื่อๆบ่แม่นมาเว้าเด้มาจ่มให้กันฟังซื่อๆนะคะ บ่เห็นคอมเมนต์หรือว่าเพิ่นบ่เมนต์ก็บ่ฮู้นะคะ หรือว่าฟังบ่ฮู้เรื่องเว้าภาษาอันนี้ฟังบ่ฮู้เรื่องเว้าภาษาถิ่นเจ้าของนะคะ ก็มีแต่ ให้รออย่างเดียวเลยเฮ็ดหยังบ่ได้นะคะ นี่ล่ะที่จะออกมาเว้าให้ฟังก็คือ ส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวเทื่อหน้า มันสิมีอีกอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งว่า สิ้นเดือนนี้นะคะ หรือบ่ก็ปีใหม่เนาะสิมีข่าวดีแน่นอนมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ เห็นอยู่นะคะ พี่ป๋องเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีการคอมเมนต์กันนะคะ อันนี้คือจ่มคลิปนี้ไร้สาระเนี่ยจ้ะคะคือมาจ่มสู่กันฟังนั่นล่ะ ลงดีกว่าไปแล้วนะคะ มาจ่มให้ฟังซื่อๆเด้อคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้า สิมาเว้าให้ฟังอย่างละเอียดเลยว่ามีหยังแหน่นะคะ